หลักฐานพม่าพลิกความเข้าใจสงครามยุทธหัตถี ประเด็น หลักฐานพม่าพลิกความเข้าใจสงครามยุทธหัตถี ข้อความส่วนนี้คัดมาจากบทความของศาสตราจารย์ดร.สุเนศ ชุติรานนท์เรื่องประวัติศาสตร์ไทยในหลักฐานพม่าในนิตยสารศิลปวัฒนธรรมโดยกองบรรณาธิการศิลปวัฒนธรรมครับ ประเด็น หลักฐานพม่าพลิกความเข้าใจสงครามยุทธหัตถี คือ เรื่องนี้สำคัญนะครับแต่เรื่องที่พลิกความเข้าใจมากไปกว่านั้นก็คือ เรื่องสงครามยุทธหัตถี มีการระบุถึงพงศาวดารพม่าฉบับอูการาจะเล่าว่า ทัพของพระมหาอุปราชเคลื่อนมาถึงชานกรุงศรีอยุธยา ในวันขึ้น8ค่ำเดือน3ตรงกับเดือนกุมภาพันธ์ค.ศ. 1592 และเล่าต่อว่าสมเด็จพระมหาอุปราชทรง คชทาธานชื่องะเยโซง ซึ่งเป็นชื่อที่ได้มาจากพงศาวดารพม่า ส่วนพงศาวดารไทยระบุว่า ช้างชื่อพายพัตกอ เบื้องขวาของพระองค์ยืนด้วยพระคชาธาน และกำลังไพร่พลของเจ้าเมืองแปร ชื่อตะโตธรรมราชา ส่วนเบื้องซ้ายยื่นพระหัตถ์คชาธาน และไพร่พลของนัดจิงหน่อง โอรสของพระเจ้าเมืองตองอู และถัดไปเบื้องขวา ไม่ใกล้ไม่ไกล ยืนด้วยคชาธาน ของเจ้าเมืองสมัยโร ไทยเรียกมังจาโป เป็นพระพี่เลี้ยงครับ หลักฐานทางพม่าระบุว่าการทำยุทธหัตถีนี้ช้างของชามโร กำลังตกน้ำมันอย่างหนัก ถึงกลับต้องใช้ผ้าคลุมช้างเอาไว้ไม่ให้ช้างตื่น ในขณะนั้นสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงคชาธานชื่อ พระโลปง ลงไพร่พลแก้วทหารจำนวนมาก ออกไปจากพระนครหมายจะเผด็จศึก พระองค์ทอดพระเนตรเห็นสมเด็จพระมหาอุปราชแล้ว ก็สายช้างเข้าตรงไปในตำแหน่งที่จอมทัพพม่าประทับอยู่โดยเร็วครับ ฝ่ายเจ้าเมืองชามโร เมื่อเห็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ขับพระคชาธานตรงรีบหมายจะชิงชน กับช้างประทับชามโร จึงเป็นราชองครักษ์เปิดผ้ากั้นคุมช้างพาหนะของตนออกไป หมายมุ่งที่จะนำช้างของตนออกไปสกัดช้างของพระนเรศวรมหาราช แต่ช้างนั้นเป็นช้างตกน้ำมัน หนักยิ่งบังคับยากอยู่ ช้างที่ใสออกไป แทนที่จะเข้าชิงชนกับช้างของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช มันก็หันตรงรี่เข้าขวาง และกลับมาแทงเอาโดนช้างของสมเด็จพระมหาอุปราช ที่กำลังแรง หลักฐานพม่าอธิบายว่า แรงขนาดช้างของสมเด็จพระมหาอุปราช จามดังสนั่นเลยนะครับ ขณะนั้นทหารองครักษ์ที่ล้อมช้างของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ก็ระดมยิงปืนใหญ่สวนเข้ามา และมีกระสุนพลัดถูกเอาสมเด็จพระมหาอุปราชโดยถนัดถึงสิ้นพระชนม์ซบคอช้างกันเลยครับ ควานช้างพอเห็นพระองค์สิ้นพระชนม์ ต้องพระปืนแล้ว ก็บังคับช้างเข้ามาหลบที่ใต้พุ่มไม้แห่งหนึ่ง ขณะนั้นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็ยังไม่ทราบว่าสมเด็จพระมหาอุปราชได้สิ้นพระชนม์แล้ว ก็ยังยื่นพระทัยแล้วก็คชสารอยู่ณที่เดิม เป็นจังหวะที่นักจิงหน่อง ซึ่งทรงพระคชาธานนามว่า อูดอกตะ สายช้างเข้ามาชนกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ช้างก็ถอยร่นออกไปซ้ำตโดธรรมราชาพอเห็นช้างถอยร่นใสออกไป ตนสำทับเข้าไปอีกทำให้ฝ่ายของอยุธยาต้องถอยร่นเข้ามาสู่พระนคร อาศัยกำแพงพระนครเป็นที่มั่นในการต่อสู้ ไม่ออกไปทำสงครามกลางแปลงอีก เรื่องตามแสดงมีปรากฏอยู่ในหลักฐานทางฝ่ายพม่านะครับ มีหลักฐานพม่าที่ให้ข้อมูลแตกต่างไปจากเรื่องสงครามยุทธหัตถีที่มีอยู่ตามหลักฐานของประเทศไทยทำให้นักวิชาการต่างชาติเกิดการตีความไปต่างๆกันไปครับ วิกเตอร์ ลิเบอร์แมน นักประวัติศาสตร์ที่สำคัญคนหนึ่งได้ระบุว่า ครั้งนั้นสมเด็จพระมหาอุปราชต้องเปิดสวรรคต โดยนำหลักฐานพม่าไปเปรียบเทียบกับหลักฐานอยู่ในอิฐร่วมสมัย อย่างไรก็ดีเรื่องนี้ไม่ใช่วิสัยที่จะมาตัดสินกันง่ายๆนะครับ และไม่ใช่ว่าหลักฐานของพม่าและหลักฐานของฝรั่งจะเชื่อถือไปได้ทั้งหมดครับ หลักฐานฝรั่งที่เก่าแก่ไม่แพ้กับหลักฐานที่เป็นของลิเบอร์แมน ได้กล่าวถึงการทำคชยุทธครั้งนั้นอย่างมโหฬาร แสดงว่าหลักฐานของฝรั่งก็ยังมีข้อขัดแย้งกันอยู่นะครับ ความขัดแย้งที่ปรากฏในหลักฐานต่างๆเกี่ยวกับสงครามคือภาพสะท้อนการเผชิญหน้าระหว่างจารีตอันเป็นธรรมเนียมที่นิยมการทำสงครามในรูปแบบเก่าๆ คือการรบรูปแบบตัวต่อตัวบนหลังช้างกับการแพร่กระจายอาวุธสมัยใหม่นั่นก็คือปืนไฟครับ ถึงแม้ว่าท้ายที่สุดปืนไฟจะทำให้ธรรมเนียมนิยมของการทำสงครามยุทธหัตถีหมดไป แต่ยืนยันได้ว่าในช่วงหลังสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชธรรมเนียมนิยมในการทำยุทธหัตถียังไม่ได้หมดไปครับมีหลักฐานปรากฏในพงศาวดารพม่าเองว่าพระเจ้านันทบุเรงเมื่อยกทัพไปปราบกบฏที่เมืองอังวะก็ได้มีการท้าทายพระเจ้าอังวะให้ทำยุทธหัตถีและก็ทำการยุทธหัตถีต่อหน้ารีพล กระทั่งพระเจ้าอังวะพ่ายแพ้ถึงกับต้องหลบหนีไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องการทำยุทธหัตถีนี้ไม่ใช่เรื่องที่น่าจะหาข้อยุติกันได้โดยง่าย ยังจะต้องศึกษากันต่อไปนะครับในรายละเอียดนอกจากหลักฐานพม่าที่จะนำมาเสนอและก็พลิกความเข้าใจในเรื่องสงครามยุทธหัตถีแล้วยังมีหลักฐานอื่นๆอีกมากมายนะครับที่จะพลิกความเข้าใจตกทอดกันต่อมาเช่นกรณีสงครามคราวเสียกรุงอยุธยาเมื่อปีพุทธศักราช 2310 นั่นเองครับแล้วก็มีเรื่องอื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็นี่ก็คือเป็นหลักฐานทางพม่านะครับที่เอามาให้ดูคร่าวๆเมื่อเปรียบเทียบกับหลักฐานไทยเอาเป็นว่านะครับฝ่ายไหนชนะก็จะเขียนพงศาวดารเข้าข้างตัวเองเป็นเรื่องปกตินะครับเราลองเอาหลักฐานทางสองฝั่งมาเปรียบเทียบกันดูแล้วหาข้อสรุปกันดูนะครับว่าความจริงแท้มันเป็นยังไงกันแน่นะครับเอาละครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ